ารศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 17:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากสนามเฮลิคอปเตอร์สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จด้วย ในการนี้กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุพรรณบุรีแม่ทัพภาคที่ 1ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวสุพรรณบุรีซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีต่างสวมชุดแต่งกายประจำชุดชาติพันธุ์ไปร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเช่นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงจากอำเภอเมืองสุพรรณบุรีและอำเภออู่ทองกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำลาวโซ่งจากอำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองอำเภอสองพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนจากอำเภอบางปลาม้ากลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งจากอำเภอด่านช้างอำเภอหนองหญ้าไซ กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงจากอำเภอด่านซ้ายและชาวไทยพื้นถิ่นจากอำเภออู่ทองรวมไปถึงประชาชนจากจังหวัดใกล้เคียงได้แก่ชาวจังหวัดอ่างทอง เวลา 17:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีไปยังที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรีในการทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีแต่เดิมใช้ชื่อว่าศาลจังหวัดสุพรรณบุรีแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวซึ่งได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพุทธศักราช 2534 ให้จัดตั้งแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวขึ้นในศาลจังหวัดทุกศาลและได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเปิดทำการแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่ 2 เมษายน 2540 ต่อมาได้มีการประกาศใช้บังคับพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพุทธศักราช 2553 มาตรา 202 บัญญัติว่าให้แผนกคดีเยาวชนและครอบครัวซึ่งเปิดทำการอยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับเป็นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดโดยมีเขตอำนาจเช่นเดียวกับแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวดังกล่าวและให้ยุบเลิกแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวนั้นโดยจะมีผลใช้บังคับตั้งแต่ 22 พฤษภาคม 2554 ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวจึงยุบเลิกและใช้ชื่อหน่วยงานใหม่เป็นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2554 เป็นต้นมาโดยได้สร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ตั้งอยู่เลขที่ 731 ถนนเนนแก้ว ตำบลท่ารหัส อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มเปิดทำการตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2562 มีเขตอำนาจศาลรวม 10 อำเภอประกอบด้วย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอเดิมบางนางบวช อำเภอบางปลาม้า อำเภอศรีประจัน อำเภอสองพี่น้อง อำเภอสามชุก อำเภออู่ทอง อำเภอดอนเจดี อำเภอด่านช้าง และอำเภอหนองหญ้าไซ หลังทรงเสร็จสิ้นพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีออกจากอาคารที่ทำการศาลไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ตลอดสองข้างทาง และจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครโดยมีข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีรวม 27 ครั้ง ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2516 ทรงประกอบพิธีผูกพัทธสีมาพระอุโบสถวัดดอนเจดีย์และทรงเททองหล่อพระพุทธรูปวัดดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์ ปี 2529 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานการทำนาสาธิตโดยใช้ปุ๋ยหมักณบึงไผ่แขก ตำบลดอนโพทอง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี เมื่อปี 2537 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชาวนาไทย ณ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ทรงเปิดอาคารอุบัติเหตุโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชและทรงเป็นประธานในการทำนาสาธิตและการปุ๋ยหมักที่บึงไผ่แขก ตำบลดอนโพทอง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี และเมื่อปี 2543 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าวและพระราชทานธงประจำศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนจำนวน 25 ชุมชน ณ บริเวณแปลงนาเกษตรหมู่ 5 ตำบลบางงาม อำเภอศรีประจัน และในวันนี้เป็นครั้งแรกที่เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงต่างรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อชื่นชมพระบารมีณบริเวณสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีและที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ในการนี้กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพแล้วจึงประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีกลับกรุงเทพมหานคร การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จิตอาสาพระราชทานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนพร้อมกับมอบเจลแอลกอฮอล์พระราชทานตามมาตรการป้องกันโควิด -19 จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และน้ำดื่ม การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติแก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างหาที่สุดมิได้